โกมาโกมาโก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  โก เฮ้ยจับมันออกมาเลยจับมันออกมาเลย
โกะไปแล้วโกะไม่ได้สติแล้ว
มันไม่ลุกขึ้นน่ะ ชิบแม่งร่วงลงแก้วเลยอ่ะไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้สติไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ขย้อนอะไรออกมา เจแทนครอบครัวผีตอนบ้านผีไอ้ครามเป็นบ้านคนเล่นของสายดำมนต์ดำครับและมีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ที่นี่คือเจ้างั่งมีใครรู้จักเจ้างั่งไหมครับมีการใช้เครื่องเส้นของสดเครื่องในเลือดเป็นการบูชาแล้ววันนี้ครอบครัวผีมากันที่นี่ครับ
ลูฟี่ต้องออกทะเลล่ะ
ลูฟี่ครับ
เรือข้าอยู่ไหนแมรี่
ลูฟี่มาปราบผี
แมรี่เรือข้าอยู่ไหน โอ้โห
เชือกหายเชือกอยู่
ไม่หายยังอยู่
เชือกยังอยู่ทุกคน
นี่เป็นเชือกที่เขา ผูกคอนะ
ผูกคอ
ผูกคอตุยนะ นั่นน่ะ เห็นไหม
กี่เพจวันนี้เพจเดียวเลยครับ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านที่เขาผูกคอแล้วพี่
สองคนนี้จะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมไม่ทะเลาะเลิกทะเลาะกันมานานแล้วครับ
พัง
เดี๋ยวพังไม่ใช่หรอก ตอนนี้นะครับทำการเบิกเนตรนะครับเชิญดวงวิญญาณอะไรต่างๆนะเข้ามา สิงสถิตอยู่นะตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
นั่นแน่ลูฟี่
โอ้โห
อุ้ย
เหี้ยมึงฟังภาษาเบิกเนตรออกเหรอไอ้จัดเบิกจบปุ๊บแอะปั๊บเลย
ยายหรือเปล่า
ฮะ
ยายเขาก็สวดมนต์เก่งนะเว้ย
จะไปคิดเสียงเล็กๆเฮ้ย หรือยายเขาอุ้ย เฮ็ดหยาง เขาบอกว่าเฮ็ดหยางอะ
เดินไปเถอะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าบ้านที่เขาผูกคอตัวกันนะครับ เวลาที่เขาอยู่ตรงเนี้ย
ใครอยู่เปล่า
มีใครอยู่ข้างนอกไหม
นั่นแน่เฮ้ยเหมือนเอาเล็บก๊อกก๊อกก๊อกว่ะ
เขาบอกว่าน้องมารับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเต็มเลย
ชื่อน้องมารับเหรอเฮ้ยชื่อดีชื่อดี
ชื่อเป็นสิริมงคลนะน้องมารับ
น้องมารับ อ๋อมันมีหลายตัวไงมีไอ้คามน้องมารับ น้องมารับจ้า โอ้โห
อุ้ย
อย่าเพิ่งมารับติตรงนู้นไอ้กูเคลียร์ทีละแผลเอาแผลผูกคอก่อน
น้องมารับลูฟี่มาส่ง
เชื่อมหลัง
ทุกคน หลังเนี้ย
เบิร์ดชอบไหมเนี่ยลูฟี่เนี่ย
ตึงจัด
ใช่ของแท้เนี่ย
แต่ถ้ามีเติมเครื่องเส้นไปหน่อยจะแรงกว่านี้ไว้รอบหน้าค่อยมาเติมแล้วกัน
อยากกินเลือดปะล่ะ
นี่
อยากกินเลือดป่ะเพื่อนผมมี เดี๋ยวสั่ง Shopee ให้
สั่งเลือดใน Shopee เลย
เลือด Shopee เนี่ยดูดิไม้ไม่พัง
Shopee ต้องสั่ง Grab เอ้ยเลือดต้องสั่ง
ลงไม่รู้
Grab ไม่ใช่เหรอ
ถ้าหิวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ต้อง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 ไอ้เหี้ย ทุกคนประตู
กูรู้จักแต่กูไม่เคยเจอแบบนี้
เนี่ย ถามว่าเขาหิวอยากได้เลือดไหมเนี่ยเขาเคาะเรียกใหญ่เลย
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า อย่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าอย่า
ไป
อย่าไอ้ก็ไอ้เหี้ย
นิ่งไปเลยลูฟี่
บอกแล้วบอกไอ้เหี้ยหลังนี้อะไรไอ้สัตว์ใครบอกให้ลูฟี่มาหลังนี้ไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย
คามเอาหมวกลูฟี่ไหมล่ะ
ไม่เอา กูใส่อะไรอ่ะไอ้ต้าไอ้คามกับเขาอยู่ในศาลป่ะ
ใครเคาะผมไม่รู้เนี่ย
โอ้โห เด็ก
เฮ้ยอย่าล็อกกันอย่างนี้นะ กูจะมันล็อกอย่างนี้แล้วออกนอกแน่ ออกไม่ได้ต้องลงน้ำว่ะ
ก็ต้องให้ไอ้พี่แทนมาช่วยไง ไอ้ยี่มึงจะโง่ทำไมล่ะ
ประตูสั่นแรงใช่ครับ แล้วเหมือนไม่ให้เราออกอ่ะ
ต้องเอาไหว้ค้างก่อน ค้าม
เอาดิมันก็ไหว้มันดิ
ท่องตามกูนะ
เออ
นะโม
น้ำมัว
กูบุขากูบุขากูบุขา
ครูบูครับครูบู
อีลูกเหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มันขอโทษทีอินไปหน่อยไอ้แต่กูได้ยินครูบุครูบุครูบุ
มันก็เละ นิดหน่อย
เละว่าเก่าแต่สารแม่คามอ่ะเหมือนมาตั้งใหม่อ่ะไอ้คามเข้าไปนั่งข้างในสงสารแบบจัดตรงเลยตอนเนี้ย
เดินระวังครับครับโอเคครับมันผุมันพังไปแล้วตามกาลเวลานะ
ครูบุขา ใช่ใช่ใช่เนี่ยศาลตั้งใหม่เลยแล้วก็มีนางรำโชว์ไอ้คามอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้คามเข้าไปนั่งในศาลแล้วรอบนี้
ไม่แน่ใจว่ะ อาจจะเป็นไปได้นะ สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในบ้านในคามแล้ว พอเราเข้ามาไม่นานก็โดนล็อกไปแล้วบ้าน เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
ลูฟี่เดินเข้าไปในห้องเฉย เอาล็อกด้วย
ก็ อ้าวล็อกด้วย ก็ ก็เล่นหรือมึงตลกปะเนี่ย เข้าไปดูโก้มันล็อกข้างในเปิดไม่ออก เนี่ย โก้ มึงตลกปะเนี่ย เนี่ย มันทุบอยู่ข้างในเนี่ย ก็ เปิดบทสวดค่ะ
เคาะใหญ่เคาะใหญ่
ของโทรศัพท์ผมไม่ได้เอาเข้ามาดิ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นหรือมันอะไรเนี่ย คุยอยู่มันเดินเข้ามาเฉยเลย ก็ โอ้ล็อกแน่นจัดเลย นี่ถ้าเข้าจากไหนวะเนี่ย ก็ กูเข้าไม่ได้ด้วย ก็ ริมน้ำเหรอ เฮ้ย ประตูเปิดไม่ออก เฮ้ยแต่ไฟมันกระพริบไม่ได้ว่ะ
โกอยู่ โกลูฟี่อยู่ในห้องนี้นะครับเนี่ย
มันมีไฟกระพริบอยู่ข้างในห้องอ่ะ
อันนี้เขาเดินออกมานอกบ้านนะ
ไปไม่ได้แล้ว มีสารอยู่เนี่ย โก้ทำอะไรอ่ะ โก้ โถไม่กล้าเดินว่ะแม่งจะพังว่ะ มีรูอยู่นิดเดียวเอง เฮ้ย โก้ เฮ้ยแล้วแม่งกระพริบอยู่ข้างในเนี่ย ก็เฮ้ยอะไรวะน่ะ ก็ ไอ้ก็ได้ยินกูเปล่าเปิดประตูให้หน่อย
เหมือน
เนี่ยไฟมันกระพริบอยู่ข้างในอ่ะ
รูปปั้นอะไรสักอย่าง
ก็
เหมือนรูป
มันตรงพ่อปู่พอดีอ่ะ
พ่อปู่เหรอ
ก็ได้ยินเปล่าก็ มึงเป็นอะไร
เชี่ย สะพานตรงนู้นก็หัก มันเข้ามาได้ เกาะ โอ้เพื่อน ไอ้เกาะ
ไม่ออกไม่ออกแน่นจริง
เฮ้ยเหี้ย
ประตูเนี่ย
เกาะ เกาะ เฮ้ย
เจ๊แทนมาแล้วเจ๊แทนมาแล้ว
โก้ เฮ้ยไอ้โก้ไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะไอ้โก้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีอะไรแดงด้วยอ่ะ โก้
โก้
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
โก้ทำอะไรโก้
เฮ้ยเอามันออกก่อนเอาบอกก่อน
อะไรเนี่ย
ไอ้เอามันออกเอามันออกก่อนไอ้เหี้ยกุมาร
โก้เพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วมันฉายไฟเหี้ยอะไรตรงนี้วะ
โก้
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 โก้โก้โก้พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วโก้พุ่งมาแล้วอ่า
โก้มาโก้มาโก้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  โก้
สั่นทั้งตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยจับมันออกมาเลยจับมันออกมาเลย
ไปมาแล้ว
โกไปแล้วโกไม่ได้สติแล้ว
ไอ้เหี้ยงงเลยนะเนี่ย
มันไม่ลุกขึ้นน่ะ
งงเหมือนกัน
โก้
โก้เพื่อน โก้เพื่อน
เฮ้ยเรียกมีสติก่อน ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
พูดเลยวะ โก้ ไอ้ต้องเหี้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไปท่องใส่คามอะไรไม่รู้มันอ่ะตอนแรกอ่ะก่อนจะเข้ามาเนี่ย
ไอ้ข้ามไหนวะ
ข้างนอก โกตั้งสติเพื่อน
เหี้ยมันไม่เล่นอะไรตรงนี้ป่ะวะ ฮะ
ไม่รู้เลยไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเหมือนมาทำอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยอะไรแฝงมันปะวะ
พาออกครับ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 โอเคครับ
เฮ้ยมันสายหัวมันสายหัว
โอ้เพื่อนโก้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 พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว
เรียกมันก่อนเรียกมันก่อนให้มันมีสติก่อน
ไม่แต่ตอนมันเข้ามามันบอกว่าหิวเลือดเปล่าแดกเลือดไหม ตอนมันเดินเข้ามาเนี่ย
เหี้ย
โก้เพื่อนโก้ พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนตอนเนี้ยผมพยายามปล่อยแล้วเหมือนมันท่องเหมือนมันอะไรสักอย่างนะ พอจะดึงออกมาก็ซุดตัวมันซุดตัวมันอ่ะ เกาะ
เหลือ2,000 ท่านนะครับตอนเข้ามาโก้ก็ตะโกนบอกมึงเอาเลือดเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เกาะเกาะ เกาะ เฮ้ยรู้สึกตัวแล้วไป ออกก่อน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 น้อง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 
โก้โก้โก้เพื่อนเพื่อน
เกาะ
ตั้งสติเพื่อน
เรียบร้อยลูฟี่แพ้งั่ง
ระวังตก บาป
ตกน้ำนี่ดูไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยไอ้โก้เลยวะ
นี่คือมันยังไม่ได้ท้าอะไรเลยนะ ยังไม่ได้ท้าแบบรุนแรงอะไรเลยนะแค่มันน่าจะจำได้ว่าเราเคยให้เลือดหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่เอาเดียวเลยอ่ะเอาไป อ่ะ
ไหวป่ะเพื่อน
วออยู่ที่นี่ เดินออกได้ปะเนี่ยเดินออกกันได้ปะเนี่ย
น่าจะได้
เฮ้ยเหี้ยมันระแวงอ่ะทำไมสายตามระแวงวะ
ไม่รู้คุยอยู่แม่งเดินเข้าไปแม่งล็อกเลย เข้าไปล็อกทำไมอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ อ๋อทำอย่างนี้เหรอเฮ้ย กล้าทำได้ยังไงอ่ะ
อุ้ยไอ้มึงยืนอยู่ตรงเลขเลยอะเลขอะไร 15152ทุกคน152เฮ้ย
152
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินป่ะไอ้
อะไรได้ยิน
ได้ยินป่ะ ไอ้เหี้ยเสียงมันอยู่ข้างในอะ
แล้วมัน
มันอยู่ข้างในอะ
จะบอกนะว่ากูเอากุมารมาตั้งตรงเนี้ย แล้วตรงที่มันนั่งพอดีอ่ะ
เดี๋ยวเข้าดูเดี๋ยวเข้าดูเดี๋ยวเข้าดูดิเดี๋ยวเข้าดูดิ
เนี่ย
เฮ้ยแล้ว
ก็มันนั่งตรงนี้พอดีเลยเนี่ย
กุมารเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ขามป่ะ
ไม่ใช่ไอ้คามตัวนึง
เนี่ย เมื่อกี้โก้นั่งอยู่เนี่ยแล้วกุมารมันหันมองหน้าโก้อะเหมือนโก้มันท่องสวดแข่งอะไรด้วยอะ
นั่งดิ พอมันเข้ามา
ดูไอ้ด้วยนะครับโอเคครับนะฮะได้ทุกคนได้ทุกคน
แล้วประตูเลยอ่ะ
นะฮะ ดวงวิญญาณไอ้คามไอ้งั่ง มึงแน่จริงนะ มึงออกมาให้กูสัมผัสได้เห็นหน่อยดิวะ เฮ้ย
มีเสียงจากบนฟ้า
โอ้ย ไอ้ เชี่ยดูเสาดิ โอ้ยไม่อยากมีอะไรด้วยอ่ะ โอ้ยยางจริงทุกคน ของจริงว่ะดูดิ เนี่ย ดูเสาดิเฮ้ยเสาตกน้ำมัน เนี่ย เสาตกน้ำมัน
อุ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะไร
เหมือนมีใครมาขุดมันขุดร่องห้องแล้วตอนนี้
อะไร ตอนนี้ทุกคนนะเรือขับผ่านที่บ้านสะเทือนทั้งหลังเลยทุกคน
มึงต้องการอะไรนะ มึงอยากได้อะไรเอาทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
นะครับ 1,700 ท่านนะ 1,700ท่าน
เลือดก็ให้มึงแล้วเนื้อก็ให้มึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรขยับอะไรขยับ
เลือดกับเนื้อกูให้มึงแล้วต้องการอะไรอีก
ไปดูดิมันมีตัวอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า ดูก่อนแม่งมีตัวอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า ไอ้ ได้ยินเสียงคนร้อง เสียงเหมือนใครร้อง กูได้ยินเหมือนเสียงใครร้อง ใครร้องอ่ะไอ้อยู่นี่ก่อนนะอยู่นี่ก่อน ใครร้องวะ ใครร้องอะไรอ่ะ ใคร ไม่รู้นะมึงอยู่แห่งหนตำบลใดอ่ะมึงเป็นผีประเภทไหนอ่ะ มึงออกมาดิ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายดิ อะ
แล้วเจ๊แทนเดือด
วิญญาณมนต์ดำเนี่ยมึงออกมาเลย
แล้ว
มึงจะท่องคาถาอะไรมึงท่องมาเลย ไม่กลัวมึงหรอกนะ ออกมาเป็นกายหยาบเลย ไม่ต้องมาทำเสียงออกมาให้กูเห็นดิ
หนีออกมาแล้ว
ไอ้
อ้าวไอ้โดนไปแล้วดูตาดิครับ
เฮ้ย สติสติไอ้ มึงตกน้ำนะมึงตกน้ำนะ สติ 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 สติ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์แล้วใครจะช่วยวะเนี่ยไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแม่งร่วงตรงแก้วด้วยไอ้ ไอ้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  ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยโดนแก้วด้วยไอ้ไอ้โอ้โห ทุกคนแก้วแก้วเดี๋ยวทุกคนผมแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยแม่งร่วงตรงแก้วเลยอ่ะไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้สติไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ขย้อนอะไรออกมา
ไอ้เหี้ย แก้วเนี่ย ตาแดงด้วยไม่ผมไม่รู้มันเป็นอะไรเลยตอนนี้ทุกคน ไอ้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  ไอ้สติยังสติยังสติยัง ไอ้สติยังเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงตัวไหนวะ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้สติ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 เดี๋ยวโดนแก้วลุกขึ้นนั่งก่อนลุกขึ้นนั่งก่อนลุกขึ้นนั่ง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 ก่อนเลยลุกขึ้นก่อนเลย ต้องออกไปแล้วไอ้ต้องออกไปแล้ว ไอ้ เชื่อกูเฮ้ย เชื่อ ไอ้สัส เฮีย ไอ้ เฮ้ยเชี่ยไอ้ ไอ้ไปไหน ไอ้ไอ้ ไอ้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 เฮ้ยออกไปเลยดีกว่าออกไปเลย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 เดินออกไปเลย ทุกคนนะครับผมขอไอ้ออกก่อนนะ ดูแล้วไอ้หน้าไม่น่าจะไหวทุกคนนะ ไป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  เดินออกไปเลยเชื่อกูดิอยู่ตรงนี้เฮ้ย เชี่ยเฮ้ยไอ้ข้างตาแดงหรือเปล่า ไอ้ ไอ้ไอ้สติยังสติยัง สติยัง เฮ้ยเขาบอกว่าไอ้ง่างตาแดงหรือเปล่า ไอ้ง่างตาแดงหรือว่าไอ้ง่างตาแดงตัวนั้นวะ ตอนนี้ผมออกมาทุกคนผมออกมาจากบ้านหลังนู้นแล้วนะครับผมออกมาจากบ้านหลังนู้นแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้อยู่กับผมแล้วนะครับอยู่ตรงนี้แล้วผมไม่ให้เข้าแล้วทุกคนนะครับผมไม่ให้เข้าแล้วนะฮะยังไงก็ไม่ให้น้องเข้าแล้ว นะ นะเพื่อนๆพี่น้องนะครับนะฮะไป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 ออกก่อนออกก่อนเดินออกก่อนเดินออกจากนี้ก่อนเดินออกจากนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวให้ไอ้มีสติมากกว่านี้แป๊บนึงก่อนทุกคนผมกลัวเหมือนกันตอนเนี้ย ผมกลัวเหมือนกัน นะครับให้ไอ้มีสติก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปทุกคนนะอยู่กับผมก่อนอยู่กับผมก่อน นะ
จบไปแล้วครับ กับ บ้านผีไอ้คราม เจ๊แทนครอบครัวผี บอกไงเนี่ย เรียกว่าเป็นบ้านที่เคยมีคนเล่นของเล่นสายดำ แล้วบูชาสิ่งต่างๆด้วยเครื่องในของสดเลือด นี่เลยครับ บ้านผีไอ้คราม เจ๊แทนขอบคุณมากครับกับครอบครัวผีครับ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้คุณโลด็อกเขาเลยเลือกที่จะมาสำรวจถนนสายนี้กับเพื่อนของเขา เพราะเขาได้ข้อมูลมาว่าบนถนนเนี้ยหลังจากที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ย ก็ได้มีการสร้างหุ่นฟางหรือหุ่นเอามานำวางไว้ข้างถนน เพื่อเป็นตัวแทนคล้ายๆกับตัวตายตัวแทนของบ้านเราครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Mano, você não sabe o que aconteceu, cara. A hora que você viu que você viu que já faz hora que você desceu, né?
นี่คุณโลด็อกกับเพื่อนเขา ครับ
Não, tô te contar o que eu vi lá também, ó. Cadê o
Mas deixa eu falar primeiro. Mano, eu tava vindo aqui, ó.
Aqui é a parte mais macabra agora, você vai receber aqui, olha isso aí.
เนี่ย นี่คือหุ่นที่เขานำมาตั้งไว้นะ
Boneca aqui, ó. Na hora que eu parei o carro aqui, olhando pra mim.
Vambora. Vai, vai, Valdir, vambora.
เหมือนเขาเจออะไรบางอย่างครับเนี่ยเขาวิ่งหนีเลย เหมือนบ้านเราอ่ะที่แบบว่า
Mano, você não sabe o que aconteceu, cara.
มีโค้งร้อย ศพแล้วอาจ จะนำ
A hora que você viu você viu que já faz hora que você desceu, né?
หุ่นนำอะไรไปตั้งเป็นการถวายหรือ ว่าเป็นตัวตายตัวแทนอย่างเงี้ยฮะ
Não, tô te contar o que eu vi lá também, ó.
Mas deixa eu falar primeiro.
อันเนี้ยผมให้ชื่อว่าทารกสยองหลอนในบ้านหญิงคนเนี้ยเขาชื่อโลซาน่า เธอได้ยินเสียงจากโน้ตบุ๊กของเธอ มันเปิดขึ้นเองครับ เพราะเธอไม่ได้เป็นคนเปิด เธอจึงเดินไปดู แล้วปรากฏว่าไม่พบกับใครเลย แต่จู่ๆทันใดนั้นเอง เธอหันไปเห็นตุ๊กตาเด็กทารกครับ ลอยอยู่กลางอากาศภายในบ้านของเธอ แล้วตุ๊กตาก็ตกลงกับพื้น เนี่ย โน้ตบุ๊กเปิดเกี่ยวกับคลิปเด็กทารกด้วยนะ แล้วมีเสียงร้องเนี่ย เธอปิด เรียบร้อย นี่ครับทุกคน เนี่ย ยังลอยอยู่เลย เนี่ยผมซูมให้ดูเนี่ย เนี่ยแล้วก็ร่วงโป๊ะ ห้องของเธอก็โดนรื้อด้วย นี่ ประตูปิดเฉย เหตุการณ์นี้ผมให้ชื่อว่าเสียงหลอนชวนปลุก ต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้ต้องตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงบางสิ่งบางอย่างครับ หลังจากที่เขาได้ยินเสียงนั้นเขามองไปรอบๆ แต่เขาไม่พบเจอกับอะไรเลย เขาเลยคิดว่าคงไม่มีอะไร และจะล้มตัวลงนอน อย่าลืมนะครับ ถ้าดูในรูปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเวลาตีสองใช่ครับ เขาได้ตื่นขึ้นมาตอนตีสองเพราะเขาได้ยินเสียงนั้น แล้วหลังจากนั้นอีก2ชั่วโมง เขาก็ต้องพบเจอกับสิ่งนี้ครับ นี่ครับ รอบนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับไฟฉายแล้วหันมาเจอกับสิ่งนี้ครับ สถานที่เนี้ยที่เขามากันเนี่ยมันเคยเป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่ คนที่อาศัยอยู่เนี่ยจะประกอบอาชีพโดยการตัดต้นไม้ครับทุกคน จนอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยมีชาวบ้านคนหนึ่งเสียชีวิตลงครับ โดยไม่ทราบสาเหตุด้วย แต่แล้ววิญญาณของเขาเฮี้ยนหนักมาก หนักจนหลายคนต้องย้ายออกสุดท้ายแล้วหมู่บ้านนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในที่สุด
अब कहाँ पे देखा था? उस तरफ देखा।
यार वो जो, हाँ वो दरख्त की जो जड़ें नहीं है,
हाँ, वहाँ।
ओए, यही थी ये यार।
ये क्या चीज थी?
เหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่าง นี่ครับ นี่เลยทุกคน เงาควันออกมาสีขาวๆดำๆเทาๆเนี่ยยืนอยู่บนกำแพงเนี่ย
ओ ओ ओ ओ, पीछे पीछे वो दीवार पे देख, दीवार पे देख, दीवार पे, दीवार पे।
นี่เขาเห็นแล้ว เขาบอกเขาเจอยิน เนี่ยครับ
वो देख यार।
วิ่งแล้วทุกคน วิ่งแล้ว